สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวเตานะคะ สั่งหมูกระทะมากินกันที่บ้านนะคะ เปิดไฟเลยก็ได้เจง
โอเคมาเลยลูก
ไฟแรงมากอ่ะ จะไหม้ไหมเนี่ย โอ้โห กระทะมันค่อนข้างตื้น เพื่อนๆถ้าเกิดใส่น้ำอะค่ะ แนะนำให้ใส่แบบว่าแค่ นิดนึง น้อยกว่านี้หน่อยนึง เพราะว่าเวลามันเดือดมันจะได้ไม่ข้ามมาฝั่งนี้ อันนี้เราสั่งร้านซุ่นหมูกระทะนะคะ
ที่เราไปกินในนั้นอะ
ใช่
อุ้ยได้ไหมเนี่ย
ร้อน เตาแบบนี้มันดีเวลาที่เราแบบปิ้งลงไปใช่ไหมคะ น้ำมันอ่ะมันจะอยู่ในเนี้ย เราอาจจะต้องตักออกนิดนึง คือน้ำมันอ่ะมันจะไม่ไหลลงมาอยู่ในน้ำซุป ถ้าอย่างเป็นพวกเตาหมูกระทะทั่วๆไปอ่ะ คือมันก็จะไหลลงมาที่ตรงน้ำซุปอ่ะ หม้อน้ำซุปอ่ะนะ แล้วก็แนะนำให้หาแว่นมาใส่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันกระเด็นมากเลยอะ กระเด็นแบบกระเด็นหนักมาก ต้องใส่แว่นนะคะ